สวัสดีค่ะ พวกเราทีมตำบลลานข่อย ข้อมูลพื้นฐานและข้อมูลทั่วไปตำบลลานข่อย มีลักษณะพื้นที่เป็นที่ลาดเชิงเขา ไม่มีน้ำท่วมขัง โดยมีพื้นที่ลาดจากทางทิศตะวันตกลงไปทิศตะวันออก โดยมีแหล่งน้ำสำคัญได้แก่ อ่างเก็บน้ำห้วยน้ำใส ซึ่งเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ มีพื้นที่ติดกับจังหวัดนครศรีธรรมราชและจังหวัดตรัง สภาพความเป็นอยู่ การเกษตร จากสภาพภูมิประเทศทำให้เหมาะสมในการเพาะปลูก จึงมีอาชีพหลักคือ เกษตรกรรม ได้แก่ การทำสวนยางพารา ปลูกผัก และสวนผลไม้ อาชีพอื่น ๆ ได้แก่ การบริการ การท่องเที่ยว การพาณิชย์ และกลุ่มอาชีพ แหล่งท่องเที่ยว มีความได้เปรียบทางภูมิศาสตร์ อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติเขาปู่เขาย่า มีทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ มีเขื่อนห้วยน้ำใสที่เหมาะแก่การพักผ่อน น้ำตกหนานพลิ้วที่มีความสวยงาม และกิจกรรมท่องเที่ยวผจญภัยบนสายน้ำที่มีความสนุกสนาน ตื่นเต้น ท้าทาย และมีที่พักให้เลือกมากกว่า ยี่สิบ แห่ง
ผลการประเมินศักยภาพตำบล สิบหก เป้าหมาย จากการประเมินศักยภาพตำบล สิบหก เป้าหมาย ตำบลลานข่อย โดยใช้ ที พี แมป ผลที่ได้จากการประเมินคือ ตำบลมุ่งสู่ความยั่งยืน กลไกการทำงาน หนึ่ง ลงพื้นที่ช่วยชาวบ้านลงทะเบียนโครงการเราชนะ สอง ประชุมเปิดตัวโครงการ มหาวิทยาลัยสู่ตำบล สร้างรากแก้วให้ประเทศ สาม ประชุมการประเมินศักยภาพตำบลตามเป้าหมาย สิบหก ประการ โดยใช้ ที พี แมป สี่ เข้าร่วมโครงการก้าวท้าใจร่วมกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ห้า รณรงค์การฉีดวัคซีนและแจกเจลแอลกอฮอล์ หก เข้าร่วมกิจกรรมแข่งขันโครงการแฮคคาธอน ภายใต้โครงการยกระดับเศรษฐกิจและสังคมรายตำบล ในชื่อโครงการ แอล เค Banana Cider เจ็ด แบบสำรวจเพื่อเฝ้าระวังการแพร่ระบาดโรคติดต่ออุบัติใหม่ แปด ลงพื้นที่เพื่อลงในระบบ Community Big Data
ความคืบหน้าในการดำเนินงานของนวัตกรชุมชนทั้ง สี่ ด้าน หนึ่ง ด้านผลิตภัณฑ์ ทางนวัตกรได้ลงพื้นที่ผลิตภัณฑ์ที่เด่น และน่าสนใจในชุมชน ก็คือ ผลิตภัณฑ์บานาน่าไซเดอร์ ที่มีความน่าสนใจและแปลกใหม่ สามารถต่อยอดได้หลาย ๆ ด้าน สอง ด้านการท่องเที่ยว ได้มีการโปรโมทรูปภาพสถานที่ท่องเที่ยว ผ่านเพจ เฟซบุ๊ก เพื่อเป็นเส้นทางในการท่องเที่ยว สาม ด้านสุขภาพ เราได้มีการลงพื้นที่ติดต่อกับศูนย์แพทย์แผนโบราณตำบลลานข่อยในเรื่องการดูแลสุขภาพจากสมุนไพรไทย สี่ ด้านสิ่งแวดล้อม เราได้มีการประชุมกับชาวบ้าน ถึงปัญหาเกี่ยวกับขยะและเล็งเห็นว่า ควรจัดตั้งโครงการธนาคารขยะเพื่อเพิ่มมูลค่าของขยะ ผลที่คาดว่าจะได้รับจากการดำเนินกิจกรรม หนึ่ง ได้นำวัตถุดิบที่มีในชุมชนมาใช้ให้เกิดประโยชน์ สอง ลดปริมาณขยะและเป็นการสร้างรายได้ให้กับชุมชน สาม เป็นสินค้าที่น่าสนใจและดึงดูดลูกค้ามากขึ้น สี่ ผู้คนได้รู้จักสถานที่ท่องเที่ยวในตำบลลานข่อยมากขึ้น